อาจารย์โอฬารสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ครับผม
เอาเป็นว่าตอนนี้เราได้นายกรัฐมนตรีคุณอนุทินแล้วแต่ครม.ที่กำลังจะตามมาเขย่าแล้วเขย่าอีกตอนนี้แม้บอก 99% อาจารย์แต่มันก็มีกระแสอะไรต่างๆตามมาหน้าตาถ้าออกมาที่เราเห็นตอนนี้อยู่อาจารย์คิดว่ากระแสจะเป็นยังไงครับถ้าไม่เอาคนนอก 4-5 คนที่เห็นรายชื่อแล้วนะขณะนี้อาจารย์
อันนี้ต้องทำความเข้าใจนะว่าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเฉพาะกิจนะครับที่มันติดเงื่อนไขนะครับในการยุบสภาด้วย และพอเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะฮะการเติมเสียงมันก็มาจากบรรดานะครับพรรคการเมือง นะครับซึ่งพรรคการเมืองเหล่านี้นะครับก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าเป็นนักการเมืองที่ต้องการที่จะเข้ามาต่อรองตำแหน่งแห่งที่ทางการเมือง อันนี้คือสิ่งที่นะครับรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยจะต้องแบกรับอันนี้
อืม
นะครับซึ่งผมก็เข้าใจว่าคุณอนุทินคงจะเห็นนะครับจึงจำเป็นจะต้องนะครับถ้าสังเกตดูดีๆนะก่อนที่จะมีโผครม.นะครับที่เป็นคนการเมือง เราจะเห็นการปล่อยโผครม.ที่เป็นคนนอก
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านเอกนิติท่านอรรถพลนะครับท่าน ที่ดูแลกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ใช่ไหมทั้งหมดเนี่ยผมใช่ไหมเสียศักดิ์ถูกไหม
สีหศักดิ์ครับ ครับ
ทั้งหมดเนี่ยผมเข้าใจว่า
ค่ะใช่ค่ะ
มาภูมิใจไทยรู้ดีว่านะโผรายชื่อที่เป็นคนการเมืองเนี่ยอาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ จึงใช้โอกาสเนี่ยปล่อยโผรายชื่อที่เป็นคนนอกเพื่อที่จะเห็นนะฮะพยายามที่จะชี้เห็นถึงความจำเป็นของรัฐบาลชุดนี้คือถ้าเป็นคนนอกเนี่ยผมคิดว่านะครับสังคมที่ติดตามผลงานของท่านแต่ละท่านนะครับที่มีโผรายชื่อเป็นคนนอกสังคมรับได้เพราะแต่ละท่านนะครับก็มีประสบการณ์จริงทั้งในแง่การคลังพลังงานหรือว่าการต่างประเทศรวมถึงการเปิดชื่อนะครับของผู้บริหารกรุงไทยนะคุณวรภัคณวันนี้ครับซึ่งผมเข้าใจว่านี่คือวิธีการในการที่จะไปลดโทนกระแสนะครับคนที่เป็นคนการเมือง
ครับ
ที่มีชื่อในครม.นะครับเพราะว่านี่คือความจำเป็นคือความยากลำบากของรัฐบาลชุดนี้ครับที่มันอาจจะไม่สามารถปรับหรือว่าเสนอครม.ที่มันสมบูรณ์แบบได้ครับ
อืม ครับอาจารย์ทีนี้มันก็มีข่าวที่สื่อมวลชนก็ถามเหมือนว่าครม.ที่แล้วไม่กล้าตั้งแต่ครม.นี้กล้าตั้งในบางรายชื่ออันนี้มันเสี่ยงไหมอาจารย์
เสี่ยงครับยังต้องยอมรับว่าเสี่ยงแน่นอนแต่อย่างที่นะครับนำเรียนเมื่อกี้ว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ได้มีทางเลือกมากนัก นะครับเพราะว่าพรรคการเมืองใหญ่นะครับที่นะครับสนับสนุนที่ให้พรรคภูมิใจไทยได้เป็นรัฐบาลก็คือพรรคประชาชนเขาปฏิเสธในการรับตำแหน่ง
ครับ
แล้วก็พรรคต่อ
ค่ะ
อืม
มาก็คือพรรคเพื่อไทยเขาก็ไม่เห็นด้วยเลยนะมันก็เลยทำให้ตัวเลือกนะครับ ของบรรดาคนการเมืองที่จะเข้ามาสู่นะครับตำแหน่งรัฐมนตรีนั้นนะครับก็ถูกจับตามองโดยเฉพาะพูดตรงๆคือพรรคกล้าธรรม ซึ่งพรรคกล้าธรรมในรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยเขาเป็นพรรคอันดับสองรองจากพรรคภูมิใจไทยในทางการเมืองผมเข้าใจดีเลยว่าเป็นความยากลำบากของคุณอนุทินมากที่จะไม่ให้คุณธรรมนัสนะครับไม่มีตำแหน่งครม.
ใช่
ซึ่งนะฮะแน่นอนนะถ้าคุณธรรมนัสมีตำแหน่งผมก็มั่นใจเลยว่าทางพรรคเพื่อไทยจะไปยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญแน่ๆแต่ทางคุณอนุทินหรือรัฐบาลเนี่ยก็จะสามารถนะครับตอบโต้ได้ว่าคุณธรรมนัสเคยดำรงตำแหน่งมาแล้วในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
อืม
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 ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อต่อสู้กันไปว่านะก็ต้องต่อสู้กันนะแต่ถามว่ามียื่นแน่ผมประเมินว่ามียื่นแน่ครับ
ครับ
อืม
อืม
อาจารย์คะนี่ถือว่าเป็นความท้าทายแรกในส่วนของรัฐบาลของคุณอนุทิน1ด้วยหรือเปล่าคะ ในการที่จะแต่งตั้งรัฐมนตรี
ใช่ครับใช่ครับการใช่ครับใช่ครับการปรับครม.ในการที่พยายามทำให้ครม.คนนอกนะครับกับครม.ทางการเมืองนะครับ ให้อยู่สามารถที่จะลดแรงกดดัน ก็คือเนื่องจาก รัฐบาลชุดนี้มันอยู่ได้ไม่นานนะอย่างที่ผมบอก
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นมามันเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจมันติดเงื่อนไขยุบสภาอยู่เพราะฉะนั้นนะครับภาพลักษณ์ทางการเมืองเนี่ยก็ต้องทำงานเต็มที่นะครับถึงแม้ภาพลักษณ์ของครม.อาจจะไม่นะครับสมบูรณ์แบบเท่าที่ควรแต่ต้องประคับประคองรัฐบาลนะครับคืออย่างน้อยที่สุด4 เดือนนี้
ครับ
ทำได้ก็เพียงสร้างความเชื่อมั่นนะครับสร้างความหวังเพื่อเดินเกมนะฮะในการเลือกตั้งครั้งหน้าแต่จะคาดหวังต่อการเปลี่ยนแปลงเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครม.นะฮะในกลุ่มคนการเมืองเนี่ยก็จะต้องพยายามนะช่วยรัฐบาลด้วยเพราะว่าคนก็จับตามองว่า4
ค่ะ
เดือนจะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะ
อืม
อืม
คือถ้าไปดูความท้าทายทางด้านเศรษฐกิจเรื่องของปากท้องอันนี้ประเด็นสำคัญเพราะคนไทยก็ตั้งตารอกันอยู่และล่าสุดคุณอนุทินก็เปิดเผยออกมาเหมือนกันว่าอาจจะมีการรื้อฟื้นเกี่ยวกับเรื่องของโครงการคนละครึ่งมันก็มีเสียงฮือฮาอยู่ในสังคมออนไลน์เยอะแยะมากมายทีเดียวนะอาจารย์นะอันนี้หนึ่งประเด็นทางด้านเศรษฐกิจที่จะต้องกระตุ้นอย่างไรที่จะต้องกระตุ้นแบบรวดเร็วในระยะเวลาอันสั้นใน4เดือนด้วยนะคะทีนี้ถ้าเป็นทางด้านความมั่นคงล่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเราต้องยอมรับว่า
ครับ ครับ ความ ครับ
รัฐบาลที่ผ่านมาอาจจะเขาเรียกว่าไงเสียความเชื่อมั่นและเสียความศรัทธาเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะอาจารย์
ใช่ครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะว่ารัฐบาลก่อนหน้านี้ตั้งแต่รัฐบาลของคุณแพทองธารจนมาถึงรัฐบาลรักษาการของคุณภูมิธรรม ไม่ได้ตั้งนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ค่ะ อืม
ซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนนะครับเกิดความกังวลใจไม่น้อยเนื่องจากเราก็เกิดปัญหาความขัดแย้งกันระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับจริงๆแล้วโดยหลักมันต้องมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในการประสานระหว่างรัฐบาลกลางกับกองทัพแล้วก็พยายามที่จะทำให้กองทัพเกิดความเชื่อมั่นนะครับในยามศึกสงครามนั้นจะต้องมีแม่ทัพจะต้องมีนะครับศูนย์รวมนะครับจิตวิญญาณนะครับเช่นเดียวกันในสถานการณ์ตอนนี้นะครับเรื่องกลาโหมเนี่ยเป็นอีกนะครับตำแหน่งหนึ่งในรัฐบาลของคุณอนุทินที่ต้องยังไงที่ต้องจัดวางตำแหน่งแห่งที่ให้ดีนะครับก็คือถ้าเราตามข่าวตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัสนะครับก็อยากจะนั่งในตำแหน่งนี้นะเพราะตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนอื่นไกลกับกองทัพอดีตก็เคยเป็นนายทหารเพื่อนร่วมรุ่นของท่านเองก็เติบโตนะครับในกองทัพนะครับก็คิดว่าจะสามารถขับเคลื่อนนี้ได้แต่ต้องยอมรับว่าในภาพลักษณ์ทางสังคมนั้นทุกคนก็ยังวิพากษ์วิจารณ์นะครับ พลเอก ของร้อยเอกธรรมนัสอยู่ค่อนข้างมากเช่นเดียวกันอีกปีกหนึ่งนะครับก็จะมีการเสนอชื่อให้กับพลเอกประวิตรแต่ในทางการเมืองอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าวันนี้พลเอกประวิตรถามว่าในฐานะผู้หลักผู้ใหญ่มีบารมีไหมมีบารมีแต่กลุ่มที่จะสนับสนุนพลเอกประวิตรนะในรัฐบาลนั้นผมประเมินว่าไม่ถึง10ที่นั่ง
อืม
แต่คนที่ค้ำรัฐบาลชุดนี้นะครับนอกจากพรรคประชาชนก็คือพรรคกล้าธรรมของร้อยเอกธรรมนัสซึ่งนั้นมันจะเกิดความยากลำบากใจแน่ๆนะครับกับคุณอนุทินว่าจะเอาตำแหน่งเนี้ยให้กับใครคือถ้าเพียงมองแค่การเมืองไม่ยาก แต่เรื่องนี้มันไปสัมพันธ์กับความรู้สึกและความคาดหวังของประชาชนต่อการที่จะเห็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่จะสามารถสร้างความเชื่อมั่นทั้งกองทัพทั้งทหารทั้งแม่ทัพนายกองและที่สำคัญก็คือทั้งประชาชนทั้งประเทศว่าเขาเข้ามานั่งในตำแหน่งนี้แล้วจะสร้างความเชื่อมั่นอย่างไรให้กับกองทัพจะสร้างความเชื่อมั่นอย่างไรให้กับการดำเนินนโยบายนะครับของกระทรวงกลาโหมที่ต้องไปสัมพันธ์กับกระทรวงการต่างประเทศในการแก้ปัญหานะครับความ
ครับ
อืม
มั่นคงซึ่งก็เป็นประเด็นที่สองที่คุณอนุทินได้มองนโยบายกว้างๆเอาไว้อะฮะ
ครับแต่ทีนี้คือพอรัฐบาลเป็นเสียงแบบนี้อาจารย์ขยับอะไรมันก็ยาก
ใช่ครับใช่ครับ
ขยับอะไรมันก็ดูเหมือนจะ ทางมันจะไม่ค่อยที่จะโล่งเท่าไหร่อาจารย์
คือตอนนี้นะครับ ทั้งสองท่านครับก็คือถ้าเกิดว่าครม.ที่เป็นคนการเมือง
ครับ
เข้าใจสถานการณ์ของประเทศว่ารัฐบาลชุดเนี่ยเป็นรัฐบาลที่ไม่ปกติ
อืม
นะจะใช้เงื่อนไขเพียงเพื่อเอา4มาบวกมาแลก1 5มาแลก1แบบปกติไม่ได้ ก็คือก็อยากจะขอร้องวิงวอนนะว่าครม.ที่เป็นคนการเมือง
โอ้
เอาผลประโยชน์ประเทศชาติเป็นตัวตั้งสักรอบได้ไหมไม่ใช่เพียงแค่
โอ้
เสียหนูผมมี5คนขอ2ได้ไหม เสียผมมี 4คนขอ1ได้ไหมคือไอ้เรื่องนี้เอาไว้ในสถานการณ์ปกติได้ไหมเพราะว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลนะฮะเฉพาะกิจเงื่อนไขแค่4เดือนถ้านะครับครม.ที่เป็นคนการเมืองที่สังคมก็เริ่มวิพากษ์วิจารณ์สามารถที่จะปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์การทำงานประสานกับนะครับครม.คนนอกคืออย่างน้อยที่สุดนะฮะ4เดือนสำหรับ
อืม
อืม
ผมเนี่ยผมไม่คาดหวังต่อผลเป็นรูปธรรมเลยผมเพียงแค่อยากให้เขาประคับประคองรัฐบาลสร้างความเชื่อมั่น
โอ้
เปลี่ยนนะใช้โอกาสเนี่ยพลิกโฉมเปลี่ยนภาพลักษณ์ทางการเมืองแล้วถ้ายุบสภาผมก็มั่นใจว่าพวกเขาทั้งหมดเนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อในรัฐบาลข้างหน้าอย่าใช้เวลา4เดือนนะครับทำการเมืองแบบเดิมซึ่งคนจะสิ้นหวังพอคนสิ้น
อืม
อืม
หวังหนักคนจะไม่เลือกเอาในสมัยหน้า
อืม
อืม
เขาบอกว่าถ้าทำดีเนี่ยไปต่อยาวๆนะเลือกตั้งครั้งต่อไปถูกไหมอาจารย์โอฬารมีคนบอก
ใช่ใช่คือปัจจัยหลายอย่างมันเอื้อฮะปัจจัยก็คือตอนนี้นะฮะปัจจัยในการเมืองแนวอนุรักษ์นิยมนะครับที่นะฮะตอนนี้ก็เอื้อกับการเมืองปีกนี้มากสองสถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณก็ทำให้เกิดความได้เปรียบกับพรรคการเมืองกลุ่มนี้แต่ในการจัดตั้งครม.เนี่ยครม.ที่เป็นคนการเมืองเนี่ยถ้านะครับมีความจำเป็นจะต้องต่อรองตำแหน่งแห่งที่กันจริงๆนะขอให้หาคนที่สังคมมีความเชื่อถือสังคมมีความเชื่อมั่นมาเป็น
อืม
โควต้าตัวเองได้ไหม สมมุติว่าพรรคกครับ
อาจารย์ทันเหรอชื่อมันออกมาแล้วอ่ะอาจารย์โอฬาร
ทันฮะทันฮะผม
ชื่อมันออกมาแล้วจะทันไหมเนี่ยอาจารย์
ทันฮะถ้าเกิดว่าวันนี้คีย์แมนในพรรคภูมิใจไทยฟังอยู่ก็อาจจะปรับได้บ้าง
เออ
<laughs> แต่ตามโผ
เห็นเห็น เห็นเขาเปิดรายชื่อของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกมานะที่มีหลายสื่ออาจารย์ที่เขามีการวิเคราะห์นะอาจารย์นะก็
ครับ ครับ
อืม
คือพลเอกณัฐ
ครับผม
อินทรเจริญ
อินทรเจริญ
อืมครับ
อืม
อดีตปลัดกระทรวงกลาโหมอันนี้เป็นน้องรักของพลเอกประวิตรด้วยซ้ำ
ครับ ครับคือถ้าอย่างเงี้ยเห็นไหมคือถ้าเราดูนะฮะทั้งสองท่านครับ คนที่มีโผรายชื่อออกมาที่สังคมรู้สึกว่าเอ๊ะพอไปได้ทั้งหมดเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในหน้างานตรงนั้นมาก่อนทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็น
ครับ อืม
กลาโหมกระทรวงการคลังนะฮะซึ่งอันเนี้ยอย่างที่บอกมันไปสอดคล้องกับภารกิจที่ประคับประคองนะครับสร้างความเชื่อมั่นและคนเหล่านี้มั่นใจได้เลยว่าพอเข้าไปแล้วทำงานได้ 100% เพราะเขาอยู่ในระบบนี้มาตลอดชีวิตหลายๆท่านเนี่ยอย่างเช่นนะครับ
อืม
ท่านเอกนิติเนี่ยอยู่ในกระทรวงการคลังอยู่ในอธิบดีมา
ครับ
3-4 นะฮะ
สามสี่กรมแล้วฮะอืม
กรมเนี่ย ท่าน ขึ้นมาปั๊บเนี่ยดีไม่ดีท่านอาจจะเก่งกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหลายๆท่าน
อืม ครับมันก็น่าสนใจนะเพราะว่าเขาบอกว่าคนนี้ของจริงของแท้อะไรประมาณนี้
อืม
อาจารย์
ใช่ใช่ครับนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่า
โอฬาร
สังคมก็ต้องช่วยกดดันนะถ้าสังคมรู้สึกว่าถ้าเรารู้สึก
อ่า
เบื่อหน่ายกับการจัดครม.แบบเดิมภายใต้การต่อรองสังคมก็ต้องกดดันส่งเสียงให้กับท่านนายกว่า รัฐบาลของท่านรัฐเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจอย่างนั้นท่านลองไปคุยอย่างไรให้การปรับครม.หรือว่าการจัดครม.นั้นถึงแม้ว่าจะมีโควต้าของพรรคต่างๆแต่ขอให้พรรคต่างๆเนี่ยไปหาชื่อนะครับตัวคนที่เป็นคนจริงๆที่สังคมรับได้มาเป็นรัฐมนตรีในนามโควต้าพรรคของพวกท่านได้ไหม
อืม
อืม
อืมหวังนะอาจารย์หวังว่าเสียงดังๆ
ผมหวังมากคือพอผมก็ เห็นรายชื่อเหมือนกับทั้งสองท่านนะครับผมก็บางคนผมก็
เสียงเราน่าจะดังพอไหม
ภาษา วัยรุ่นเขาบอกว่า
อาจารย์โอฬาร
มองบน ครับผม
เสียงเราน่าจะดังพอไหมหรือว่าเราต้องมองบนอย่างที่อาจารย์บอก
ใช่ก็คือเนี่ยคือสิ่งที่ผมนักการเมืองเองก็ต้องรู้นะว่าภาพลักษณ์ต้นทุนของนักการเมืองเองก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากในการคือมันไม่ใช่แค่การเอาตำแหน่งไปต่อรองประเทศต่อรองด้วยจำนวนสสไม่ได้ต่อรองได้แต่คุณต้องเอาตัวคนที่เหมาะสมมาครับรัฐมนตรีบางกระทรวงที่มีความจำเป็นสำคัญสำคัญจะเอานายขอนายขอไม่ได้ถึงแม้คนเหล่านั้นจะเป็นนายทุนพรรค
อ่ะ อืม
ค่ะ
เราต้องคำนึงถึงความรู้สึกประชาชนด้วยฮะ
อืม
คือแล้วก็ต้องคำนึงถึงระยะยาวด้วยที่ไม่ใช่4
ครับ
เดือนนี้ถ้าอยากจะอยู่ต่อไปนาน
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับใช่ครับผมว่านี่คือถ้าพรรคการเมืองนักการเมืองเห็นโอกาสนะ4 เดือนนี้คือจุดเริ่มต้นแต่ถ้า4 เดือนนี้สามารถทำได้ดีสร้างภาพลักษณ์สร้างความเชื่อมั่นนี่คือทรัพยากรอย่างดีในการที่เอาไปสื่อสารทางการเมืองในการเลือกตั้งครั้งหน้าเลยฮะ
ๆอืม ค่ะค่ะอาจารย์อีกประเด็น
อาจารย์แต่ในมุมหนึ่งนะอาจารย์
ครับผมครับ
มุมหนึ่งนะ
ครับ
ที่ อาจารย์บอกว่าให้เขาคิดให้เขาเห็นให้เขามองว่าเนี่ย4 เดือนที่ทำงานแต่บางคนอีกมุมหนึ่งเขาอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้นะอาจารย์นี่คือโอกาสเดียวแล้วที่จะได้เป็นรัฐมนตรี ถ้าไม่ได้เป็นครั้งนี้ไม่ได้เป็นแล้วอาจารย์มันต้องมี
จริงๆอันนี้จริงอันนี้จริงฮะ จริงฮะเพราะว่าบางคนเนี่ยฝันอยากเป็นรัฐมนตรีเพื่อได้พิมพ์นามบัตรก็มีฝันอยากเป็นรัฐมนตรีเพื่อต้องการสายสะพายก็มากอะมันอันนี้เรื่องจริงฮะเพื่อเป็นเกียรติยศของวงตระกูลนะ3
ครับ อืม
วันก็เอาฮะ อันนี้
อืม
นั่นน่ะสิฮะ
จริงฮะเรื่องบอกว่าไอ้วิธีคิดแบบนี้ลดลงหน่อยนะเอาปัญหาเอานะผลที่เป็นตัวตั้ง4 เดือนทำอะไรได้มากแต่4 เดือนเนี่ยถ้าจะวางระบบสร้างความเชื่อมั่นสร้างภาพลักษณ์ผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนี่เลยบอกว่าถ้าสังคมช่วยกันส่งเสียงนะว่าเอาละนายกรัฐมนตรีคนนอกหลายๆท่านเนี่ยสังคมก็รู้สึกว่ายอมรับได้ ลองปรับดูไหมว่าให้โควต้าแต่ละพรรคไปหาคนนะในภาคส่วนต่างๆที่ตัวเองได้โควต้าไปเนี่ยแล้วไปหาใครที่มีความเหมาะสมมาเพราะอย่างน้อยจะทำให้สังคมเนี่ยมีความเชื่อมั่นพอสังคมเชื่อมั่นปั๊บมันจะส่งผลต่อภาคธุรกิจการค้าการลงทุนทันทีอะฮะนะฮะจะมาก
ค่ะ
ครับ
น้อยอีกเรื่องหนึ่งครับ
อาจารย์คุณผู้ฟังถามคุณอ้วนรามคำแหงฝากถามมาบอกว่าคุณผู้ฟังบอกว่าเชื่อเหรอครับจะอยู่4 เดือน
จริงๆอันนี้เป็นคำถามที่ดีนะเป็นคำถามที่ดีมากก็คือโดยหลักการนะครับว่า4
<laughs> คุณผู้ฟังเราถามอาจารย์
เดือนเนี่ยนะครับทางพรรคก้าวไกลก็บอกว่าเขาเริ่มนับตั้งแต่วันแถลงนโยบาย
อ่า
พอแถลงนโยบายปั๊บเนี่ยนะฮะก็จะบริหาร4 เดือน แต่บริหาร4
ครับ
เดือนปั๊บจะยุบสภาพอยุบสภาปั๊บรักษาการอีก2ก็เป็น 6ถูกไหมฮะพอ
อืม
ค่ะ
รักษาการเสร็จปั๊บเลือกตั้งนะเสร็จกว่าจะตั้งรัฐบาลได้ก็ประมาณเดือนเศษๆก็ประมาณสัก
8 เดือนอ่ะ
6 เดือน7 เดือนประมาณเนี้ยจะเต็มที่ก็8
ครับ
เดือนใช่ครับ
อาจารย์
ครับครับ
อีกประเด็นหนึ่งสุดท้ายละขอสั้นๆ
ครับ
สัปดาห์หน้าคุณทักษิณตอนนี้มีข่าวแว่วว่าจะกลับมาฟังคำ พิพากษาวันที่9นี้ด้วยอาจารย์มองไงฮะการเมืองไทยต่อไป
ผมยังเชื่อนะข้อความของคุณทักษิณที่ท่านนะครับให้สัญญาประชาชนว่าผมถือว่าท่านเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งในประเทศสิ่งที่ท่านสื่อสารนั้นถ้าท่านโกหกสังคมเนี่ยต้นทุนของท่านก็จะเสียหายและมันจะส่งผลกระทบต่อนะสถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยผมส่วนตัวยังประเมินว่าวันพรุ่งนี้คุณทักษิณกลับมาแน่และเพราะว่าถ้าคุณทักษิณไม่กลับมันจะกระทบกับตัวท่านระยะยาวครอบครัวท่านบุตรหลานของท่านและตัวพรรคการเมืองของพรรคเพื่อไทยด้วยครับ
ครับเดี๋ยวเราต้องตามกันนะอาจารย์เพราะว่า
ครับผมครับ
วันสองวันนี้น่าจะทราบแล้วนะวันอังคารขอบพระคุณมากครับอาจารย์โอฬารครับ
ครับยินดีครับผมครับสวัสดีครับครับครับสวัสดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
กับท่านรองศาสตราจารย์ดร.โอฬาร ถิ่นบางเตียวจากมหาวิทยาลัยบูรพานะครับเดี๋ยว